ไมค์ ภัทรเดชส่งเพลง ไม่อยากเป็นพี่ชาย แทนใจก้าวแรกในการลุยโปรเจกต์เมจิกไมค์มิวสิคเต็มตัว ต้องร้องว้าวแบบตะโกนให้กับหนุ่ม ไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีพระเอกหนุ่มมากความสามารถที่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวไปกับซิงเกิลเพลงรางวัลที่หนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม กลับมาครั้งนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ กับซิงเกิลที่สองในชีวิตที่หนุ่มไมค์ขอส่งเพลงความหมายซึ้งสุดโรแมนต์ให้กับแฟนเพลงและแฟนคลับที่ไมค์ได้รับฟังกันพร้อมด้วย Official เอ็ม วี กับซิงเกิลเพลง ไม่อยากเป็นพี่ชาย I don't wanna be just your brother ภายใต้สังกัดใหม่แต่ไม่ใช่ค่ายที่ไหนไกลบ้านแต่เป็นค่ายของหนุ่มใหม่เองกับชื่อว่า เอ็ม เอ จี ไอ ซี เอ็ม ไอ เค อี Music ออกมาให้ได้แฟนๆทุกคนได้ยินติดหูกันเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งนี้หนุ่มไมค์ยังไม่นำเพลงนี้ขึ้นร้องประกอบโชว์สุดยิ่งใหญ่ของเวทีประกวดนางแบบของต้นสังกัดณ ทรูไอคอนฮอลล์ชั้น เจ็ด ศูนย์การค้าไอคอนสยามเรียกเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือผู้ชมที่ได้ฟังพร้อมกันครั้งแรกไปอย่างชุ่มหัวใจโดยไมค์ ภัทรเดชได้ถ่ายทอดบทเพลงไม่อยากเป็นพี่ชาย I don't wanna be just your brother เป็นซิงเกิลที่สองของพระเอกหนุ่ม แต่ไฮไลท์สำคัญเป็นเพลงแรกในค่ายของเจ้าตัว โดยหนุ่มไมค์นั้นควบสองตำแหน่งทั้งรับบทศิลปินเรียบเรียง และโปรดิวเซอร์เองหมดทุกขั้นตอน ตลอดจนเตรียมงานเบื้องหลังของเพลงนี้เองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแนวเพลงเป็นสไตล์เพลงป๊อปผสมแนว อาร์ แอนด์ บี ตามแนวถนัดหนุ่มขี้เล่นอารมณ์ดี สำหรับเพลงนี้สื่อถึงอาการของคนกำลัง in love กำลังตกหลุมรักคนหนึ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงและคิดถึงตลอดเวลาจนเก็บซ่อนอาการไม่ไหวเพราะเมื่ออยู่ใกล้ชิด ก็ทำให้ใจสั่นทุกครั้งได้เลยอยากจะพัฒนาสถานะให้มากกว่าพี่ชายแบบไม่มีอะไรมากั้นแถมเพลงนี้ยังได้ Executive Producer เป็นเพื่อนสนิทอย่างบุ๊กขีดล่าง โอ ซี เอ็น ดีกรีผู้กำกับภาพยนตร์ซีรีส์มากความสามารถการันตีความโรแมนติกภาพสวยตามที่ได้รับชมจากใน Official เอ็ม วี ก็ผ่านตามาบ้างแล้วหนุ่มไมค์ได้กล่าวความรู้สึกในครั้งนี้ว่าสำหรับเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลง feel good ความหมายดี ยิ้ม ที่ไมค์อยากมอบให้กับทุกคนเป็นของขวัญ เพราะซิงเกิลเพลงนี้เป็นอีกผลงานที่ตัวไมค์เอง ตั้งใจและทุ่มเทมากๆ จากเพลงแรกที่เราเป็นแค่ศิลปิน ร้องเพลงแต่พอเพลงนี้ เราโตขึ้นในสายเพลงนี้ไมค์ก็เลยอยากเรียนรู้งานในสายเพลงนี้เพิ่มเติม ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสมาตลอดที่สนับสนุน support ไมค์ไม่ว่าจะทำโปรเจกต์อะไร จะเปิดโอกาสให้ไมค์ได้ลองทำเสมอ ซึ่งบอกเลยว่าพอลงมาทำเองอินใน detail ทุกอย่าง ดูแลควบคุมการถ่ายทอดทุกขั้นตอน เหนื่อยมาก แต่มีความสุขเพราะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไปจากสายงานละคร นักแสดงที่เป็นความถนัดของเรา แต่ต้องชื่นชมทีมงานทุกคนเก่งมากในการทำเพลงนี้ ตั้งแต่วัน meeting เข้าห้องอัดจนถ่ายทำ เอ็ม วี ไมค์โชคดีที่ได้รุ่นพี่ที่สนิทกันมาช่วยกันแชร์ไอเดียเลยได้งานที่สวย ถูกใจไมค์ออกมาให้ทุกคนรับฟังและรับชมกัน แต่ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณ ปุ๊กลุกฝนทิพย์อีกหนึ่ง director ส่วนตัวของไมค์ตั้งแต่ day one ที่อยากทำเพลงนี้ขึ้นมา เขาจะคอยรับฟัง support ความคิดไอเดียของเรามาตลอดจนวันออกกองถ่าย เอ็ม วี กันที่ทะเล ถ้าได้ดูคลิปเบื้องหลังเพลงนี้จะเห็นความน่ารักของเขา เป็นทุกอย่างให้กับไมค์อย่างมากๆในวันนั้น ตั้งแต่เช้ายันค่ำทั้งช่างภาพคนปล่อยคิวลูกๆ น้องหมา เข้าฉาก commentator ต่างๆ เป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆ ขอบคุณมากๆครับ ยังไงไมค์ก็อยากจะฝากเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่แฟนเพลงและแฟนคลับทุกคนสามารถที่จะใช้ส่งให้กับคนพิเศษในโอกาสสำคัญต่างๆ หรือจะส่งให้ฟังก่อนนอนทุกคืนแบบหนุ่มไมค์แล้วทำให้คนฟังนอนยิ้มและหลับฝันดีไปพร้อมๆกันในแบบฉบับความโรแมนติกของหนุ่มไมค์ ภัทรเดชนะคะ